หวัดดีทุกคนครับ ตอนนี้เราถึงญี่ปุ่นกันแล้ว ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น พูดว่าญี่ปุ่นดิ ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ย่าก็คือเดี๋ยวผมจะเล่าสถานการณ์นะครับ
ขอบคุณ
ก็คือพวกเราเพิ่งขึ้นเขากันมา แล้วสองคนนี้หลับ คนนี้ไม่หลับดี ส่วนผมหลับไม่ได้เพราะว่าผมเป็นคนขับถ้าหลับคือไปกันหมดนะฮะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ฮิโกนิฮิโกนิฮิโกนิ ฮิโกนิแลนด์ใช่ไหม
ใช่ครับ
อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับไม่ได้อยู่ที่ญี่ปุ่นอย่างที่ใครว่านะฮะสำหรับใครที่อยากจะไปญี่ปุ่นแบบ feel ญี่ปุ่นเนาะแต่ว่ายังอยู่ในประเทศไทยอยู่ก็สามารถมาที่นี่ได้นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในดีกว่าว่ามันสวยงามขนาดไหนแล้วเราก็จะไปกินข้าวด้วยเพราะเรายังไม่กินข้าวกันใช่ไหมขอคำคมเลยครับ taste ดีคำคมญี่ปุ่น
หิวจังเลย ถึงแม้ผมจะ taste ดี แต่ก็ take care นะครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วแล้วเข้าไปเลยครับผมไป โอ้ มาแล้ว เราได้บัตรไปแล้วทุกคนครับได้บัตรไปแล้วทุกคน เอ้ยเข้ามาแล้วอ่ะพี่นี่ไงพี่ซากุระน่ะ
อุ้ยต้นซากุระว่ะอุ้ยว้าวโอ้
ว้าว What the
โอ้
hell นะครับเราเข้ามาข้างในกันแล้วนะครับผมที่นี่ก็คือญี่ปุ่นสลัมบังคานะครับเราจะพาท่านเดินชมว่าในญี่ปุ่นนี้มีอะไรผู้ชนเสาซะเนาะเฮ้ยดูสิมีเสาแดงนะครับสัญลักษณ์ของความอันนี้ล่ามแปลภาษามือนะ <laughs> โอ้โหดูดิแบบฝนตกไปปล่อยอ่ะได้บรรยากาศสุดๆอ่ะ
อุ้ยบรรยากาศรอบๆถือว่าดีเลยนะครับผม
เหมือนญี่ปุ่นเลยดูดิเดี๋ยว หินอะไรนั่น
น่าจะเป็นเขาเรียกว่าสิ่งมหัศจรรย์อันดับที่เท่าไหร่ของโลกเท่าไหร่ แต่ว่าต้องเดินระวังหน่อยนะเพราะว่าลื่นมากรอบๆก็มีสนามหญ้าที่เด่น เอาใจเย็นใจเย็น
โอ้ดูดิมีตำหนักด้วย
โอ้ยตำหนักโชกุนบอก
ดูนี่สิทุกคน <laughs> ตำหนักนะครับที่เขามาถ่ายรายการโออิชินะครับทีนไทยแลนด์นะฮะอยู่ตรงนี้เลยครับก็ว่ายน้ำกันแถวนี้นะครับเอาฝนพอมายายปุ๊บฝนหยุดตกดูฮะมีหมอกมีภูเขาครับโอ้โห
ฮะ เดี๋ยวนะ ฝน โอ้ย
feel ญี่ปุ่นจัดแล้วก็มีหญ้าด้วย
โอ้แต่ยากแต่ยากแต่ยากไป
หญ้ากอล์ฟอ่ะ หญ้ากอล์ฟสวยงามมากนะทุกคนนะ
ก็ระหว่างที่ทุกคนถ่ายรูปนะครับผม
เฮ้ยทำไมตัวดำจังอ่ะ
ต้องเลียวดิ
นี่ก็เป็นนะครับสภาพของคนที่กำลังจะไปญี่ปุ่นนะครับผมอ๋อไม่ใช่อยู่ในญี่ปุ่นของไทย
ช่องไอ้เราห้อยชนะพ่อ
คือผมไม่เข้าใจอย่างหนึ่งพี่ว่าทำไมญี่ปุ่นมันถึงเป็นแบบนี้ผมไม่เข้าใจทำไมญี่ปุ่นมันปกติต้องมีชิบะใช่ไหมพี่แล้วทำไมมีบางแก้วนอนอยู่ตรงนั้นไม่เข้าใจเลยพี่มันควรจะเป็นชิบะไม่ใช่เหรอ
บางแก้ว เราจะตั้งหน้าปกว่าเรามาญี่ปุ่น แต่เราอยู่ประเทศไทย
เออ
เป็นไง clickbait สุดๆอัจฉริยะพี่บอกเลย
เออ โอ้
นี่คือบรรยากาศเสาแดงนะครับ โอ้ my god ไหนพี่ ถ่ายแบบดิ This mountain 是我们拍的那 mountain 是东西อ๋อจะฟังมามาอะไรกันได้เลย
โย
อ๋อสักบอสักบออ๋อเหมือนพี่จะมาแข่งซูโม่อ่ะนี่คือไม่มองกล้องมองกล้องเฮ้ยเราไปดูชิบะตรงนั้นนี่ไหม
โย เป็นไง เฮ้ยมาเลย ชิบะ
ชิบะชิบะเราต้องไปเข้าใกล้กว่านี้เว้ยดูการจัดสวนเขาดิครับโอ้โหเหมือน
ญี่ปุ่นไง
ศูนย์แบบสวนญี่ปุ่นเลยอะดูดิมันอาจจะครึมๆนิดนึงนะทุกคนนะเพราะว่าตอนนี้บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนี่คือหยดน้ำฟ้าประทานนะครับ
แล้วสนิมมัน
มันคือหยดน้ำศักดิ์สิทธิ์เชื่อพี่มี
ใช่
ร่างทรงสุนทรภู่บอกมาว้าวมาแล้วว่ะนี่
เฮ้ย เฮ้ยชิบะชิบะ
สำนักโชกุนไงน้องเอ้ยมีบ่อปลาด้วยซื้ออาหารปลาพี่ไปซื้ออาหารปลาหน่อยดิเอา3ถุงครับพี่จัดไป3ถุงอาหารปลาเดี๋ยวดูชิบะ
พี่กันนี่มันบางแก้วพี่ไม่ใช่ชิบะ
ชิบะ ชิบะเขาจับพุงหน่อยลูกชิบะไทยน้องเสานี้ใหญ่จังวะใครปีนเสานั้นได้ผมให้ 2,000
ผมไม่อยากจะปีนเท่าไหร่พี่
เอาดูดิ โอ้ ปลาคาร์ฟเหรอไหนอ่ะ
อย่าให้อาหารปลาตามแนวหิน
ตามแนวหินอย่าโรยใส่หินต้องโยนคนนู้นอุ้ยไปนู่นดีกว่าไปนู่นดีกว่าหน่อยมัน
โอ้ดูต้อง
จุดให้อาหารจุดให้อาหารปลาทางนี้พี่
ไม่ค่อยมีหินไง มันไม่ค่อยมีหินไงอุ้ยดูมีดอกซากุระด้วยเชโน พี่อยากถ่ายปลาแบบใกล้ชิดว่ะโกโปรตกแล้วใครรับผิดชอบวะมาทุกคนเอาวางเลยวางเลยแล้วอะไรนี่โอ้ my god โอ้ โห โอ้ปลา
ไม่ปลาโดนเบียดน้ำมา
ไปไกลๆโยนไปไกลๆ
โอ้นู่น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 เอาเลยโยนใส่หลังคาเอา
ผมโสดเนี่ย
บรรยากาศดีจ้ะน่านั่งกินข้าวตรงนี้มากว้าวเฮ้ยเรามาดูตำหนักไม้ดีกว่าบ้า อันนี้ก็ให้อาหารปลาอยู่ได้
โอ้
โอ้อาชินาโมตาชินาโอมานาสมานาลีโนโอ้นาบาราชินาอานาชิโนบิชินามาเย่เย่เย่มาเดี๋ยวเราไปดูอันนี้ดีกว่าครับตำหนักไม้นะดูดิเป็นไม้เลยอะไม้แก่นไหมวะ
เฮ้ย
โอ้โหแน่นจัด
อะไรเนี่ย แล้วเล่นอะไรวะแบบปอแปะปอแปะ
โอ้ บรรยากาศน่านอนสุดๆ
อาจจะเจอพระเกจิ
โอ้ แน่นอะดูดิ
แล้วจะนอนอะไรตรงนี้
ซามูไร
ปล่อยเขาคนเดียวปล่อยเขาคนเดียว
เฮ้ย
ซามูไรหรอ
มีข้างในด้วยว่ะเจ๋ง
เฮ้ยเขามี ห้องซามูไร
ดูห้องดิดูห้องนี่คือชุดกิโมโนนะครับผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่ายังไงนะแต่ว่าก็คือประเทศเขาเป็นประเทศทางหนาวใช่ไหมเขาก็แบบใส่อะไรที่แบบหนาๆทางนู้นทางนู้นดีกว่าอันนี้เป็นชุดกิโมโนนะครับผมภาพอาจจะพริบนิดนึงนะครับเพราะว่ากล้องมันไม่รองรับนะครับ
เออสวย
เฮ้ยถือว่าสวยเลยนะฮะทางนู้นมีนินจาด้วยเฮ้ยนี่ไงนินจาเนี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
นินจาซามูไร
นินจา นี่นินจานี่เขาเรียกนินจา
นินจาลาว
เนี่ยนินจา
นินจาลาว
เฮ้ย ชาโดไฟ <laughs> เฮ้ยชะลูไฟอ่ะอุ้ยอันนี้ของแท้ว่ะนี่ดาบของแท้ทุกคนอันนี้เขาเรียกซามูไรใช่ไหมซามูไรเรียกปลาแซลมอน
เออเอาซามูไรไปแล่ปลาแซลมอน
ที่มาจากเกมไหนนี่ What the hell ว้าวโอ้สวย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 ไม่มีปลาด้วยเนี่ยพวกปลาหลงฝูงอ่ะพี่ เอาคันเบ็ดยาวๆนะ ดึงเลยที่เนี่ยเหมาะกับการกินข้าวมากปูเสื่อแล้วก็นั่งกินลาบก้อยกันแถวเนี้ยโอ้โห
เดี๋ยวปาดตรงนั้น
feel ญี่ปุ่นกูหายหมดบรรยากาศดีมากนะทุกคนผมอยากจะให้ทุกคนมานะแต่วันนี้เงียบสงบนะพี่เนาะขนาดเป็นวันอาทิตย์แต่ว่าก็น่าจะมีคนเยอะตอนเทศกาลนะครับผมเทศกาลมีเยอะแน่นอนฮะ อย่างนี้เหรอ
ใช่เดี๋ยวเล็งให้
เดี๋ยวต้องให้ประมาณนี้อ่ะ
ไปเล็งเขาอีกเอาไปเล็งใครเล็งใครเอาจับให้มา
เขาไม่ถ่ายรูป อ่ะ นี่แหละนี่แหละ
เออเดี๋ยว
ไว้ เราเที่ยวตำหนักกันเสร็จแล้วใช่ไหมพี่เราไปกินข้าวใช่ไหมตัวบวมยังต้องเพิ่มสารอาหารกินแล้วจะโตไวทำไมแก๊งเรามันมีทุกส่วนเลยวะทั้งผอมทั้งบวมทั้งแบบบวมมากๆแล้วก็แบบ
ไม่โต อันนี้
อันนี้บวมแก๊งชายฉกรรจ์อยู่ในแดนญี่ปุ่น ตรงนี้ก็มีต้นซากุระอ่ะมันใช่จริงๆไหมวะลักษณะของดอกไม้อ่ะมันเป็นอย่างนี้จริงเปล่าเอ้ย
ประมาณนั้นประมาณ
ย่อย่อเขาสมองรังสีอันสรองซิงรังมังกิงกี
ฮิมิกิวะเฮ ไอฮิโนโนไอฮิโนกิ
โอ้ยบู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 
คอฟ เฟ
สกิดบูบูบู อันนี้เป็นคาเฟ่นะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะออกไปดูแมวยักษ์โอ้แมวยักษ์ ดูแมวยักษ์นั่นสิโอ้โหแมวยักษ์ว่ะพี่ดูแมวยักษ์ดิ สวยจัดอะเหมือนแมวใส่เฝือก ดูเหมือนแมวใส่เฝือกเลยอะ
ใส่เฝือกเลย
เฮ้ยขึ้นบันไดแดงดิให้ได้ feel แบบญี่ปุ่นนี้นี่ก็ขึ้นบันไดแดงดิอุ้ยมีแม่น้ำด้วยว่ะนี่ครับขึ้นบันไดแดงให้ได้ feel แบบญี่ปุ่นนะฮะ บรรยากาศดีบรรยากาศดีจัดอะ เนี่ยเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็โอ้โหตรงนู้นเป็นตำหนักเจ้าพ่อน้องเวหลุมแล้วตอนนี้ feel แบบ feel ไทยบ้าน <laughs> เหมือนคาเฟ่แถวบ้านเลยแต่แบบ feel ญี่ปุ่นอะโอเคครับเดี๋ยวเข้าไปกินข้าวกันดีกว่าครับไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าแล้วตอนนี้ก็มาถึงก็ประมาณเที่ยงพอดีนะครับเดี๋ยวเราถ่ายอาหารให้ทุกคนดูนะว่าเรากินอะไรกันบ้างนะลาบก้อยซอยจุโอ้นี่อะไรครับ
เกี๊ยวไก่ครับพ่อ
เกี๊ยวไก่ครับ
จะถอดให้ดูนะครับ
หักเคิงได้บ่เฮ้ย เจ๋งว่ะ เอาดิพี่เอา
อืมอืมอร่อยอร่อย
รีวิวแบบไม่อวย
อร่อยครับอร่อยอร่อยอ่ะกินไหมกินไหมครับ
ฮึบ ไม่
อืม
เป็นไงบ้าง คนไม่เคยกินกุ้งไม่รู้สึก
เผ็ดครับผม
เผ็ด <laughs> คือพีกินเผ็ดไม่ได้ทุกคนนะอันนี้ก็เลยเผ็ด
ลืมไปว่าบอกลืมบอกเขาว่ามันไม่เผ็ด
<laughs> นี่ดูนะฮะผมอ่ะก็เป็นคนญี่ปุ่นเหมือนกัน เอ้ยไหนลองชิม ตัวของอันนี้หน่อยสิ
อืม
เผ็ดข้าวหน้าเนื้อ เครื่องเคียงเยอะจัดอ่ะ
เอาล่ะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับทุกคน
เอาซูมิโซะเปิดเลย เปิดให้โล
อร่อยอร่อย จะไม่กินเลยอร่อย
คือการกินข้าวหน้าเนื้อเราต้องลองกินแบบไม่มีเครื่องปรุงก่อน กูดูเนื้อดิความจุยเสื้อของด้วยจุยซี่ของเนื้อสิ
เออ
อ๋ออิ่มไป กินแล้วง่วงเลยดูครับอร่อยมากเดี๋ยวเราออกซื้อของฝากกันดีกว่าครับมันจะมีของฝากญี่ปุ่นอะไรมันอาจจะมีสิ่งนั้นก็ได้นะพี่นะ
ปลาคาร์ฟตัวนั้นนะพี่ที่พี่
โอ้ยดูนั่นสิ
โอ้พายุ พายุ
แย่แล้ว
พี่เราอาจจะรถเสียบนเขาก็ได้นะพี่นะโอ้ my god
เราจะกลายเป็นผู้ประสบภัย
ใช่
ประสบภัย
จากนักท่องเที่ยวสู่ผู้ประสบภัยของแท้ว่ะมันคือ shop นี่แหละเราจะไปซื้อของในนั้นนั่นแหละ
กินแล้วดิกินแล้วดิ
เฮ้ยฮิโนกิ shop เฮ้ยขนมญี่ปุ่น นี่ขนมญี่ปุ่น
ไม่จะซื้อโคมไป
เอานี่เหรอดี <laughs> นี่อะไรอ่ะเอาหมดแล้วเฮ้ยพี่มานี่ดิขนมญี่ปุ่นเพียบเลยมาดูขนมญี่ปุ่นนะมาดูขนมญี่ปุ่นก่อนเฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย
อมยิ้ม
เคยดูอันนั้นไหมไอคนเล็กหมัดเทวดา
บ่
เอ้า
อันไหนวะไม่เคย
เคยดูคนเล็กหมัดเทวดาเปล่า
เคยดู
เนี่ยอมยิ้มมันเนี่ยน้ำตาลแท้100%อันนี้อะไรครับนี่
มัชเมลโล่
มัชเมลโล่ จัดเลย
นี่เป็นแบรนด์ญี่ปุ่น
แบรนด์ญี่ปุ่น
เดี๋ยวจะมีแบรนด์ญี่ปุ่นแล้วผลิตที่อื่นแล้วก็มีแบรนด์ญี่ปุ่นผลิตที่ญี่ปุ่นก็มีแต่ว่า QC ที่ญี่ปุ่น
อ๋อ
มันจะมีหลายแบบต้นทุนเลยจะไม่เท่ากัน
อ๋อนี่เอาไปทุกรสเลยเฮ้ยอันนี้ลูกอมโคตรเปรี้ยวอ่ะเฮ้ย
รสมะนาวเลย
รสมะนาวอ่ะ
อาจจะอยู่ก็ได้
ใช่ไหมจัดไป ซื้อฝากลูกฝากหลานเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ what ปลากรอบแล้วมันมีปลากรอบในนี้ไหม
มีค่ะ
เฮ้ย ปลากรอบจัดไปนี่ของเรามีช้างน้อยไงของญี่ปุ่นมีอะไรช้างใหญ่อันนี้ขายเป็นเส้นแบบนี้ใช่ไหม ไอ้แผง จัดไปอีสเบอร์ลองดูดิอันเอาไหนที่เราไม่เคยกินน่ะอ๋อชาเขียวอบกรอบ
ชิมฟรี
อันนี้จะเอาใบชาเขียวมาบดแล้วทำเป็นแผ่นภาษา
ดีเลย
อันนี้จะเป็นรส original
สาหร่าย
อันนี้จะเป็นรสพริกค่ะนี่
อันนี้รสพริก
โอ้โอ้ no no no
อร่อยนะคะอันนี้เป็นทำจากใบชาเขียว อันนี้
มันเหมือนสาหร่ายอ่ะแต่มันไม่เหมือนสาหร่าย
กรอบดีนะกินได้เรื่อยๆ
เอาสองนี่มันคืออะไรอ่ะ
ไอ้ที่เป่าได้ด้วยใช่ไหม
เป่าตรงกลางมันจะมี
อันนี้
เสียงผู้หญิงออกมา
จริงเหรอไม่ผมนึกว่าเป่าแล้วมันจะได้รสออกมานี่เห็นไหม
ใช่ป่ะ
โอ้นี่แหละที่จะต้องการ นี่แหละที่จะต้องการ พี่วัดกับขนาดตัวเลยดิเจโด
โอ้โหต้องการสิ่งนี้พี่ ไม่น่านะ
อะไรวะเนี่ย เพย์บอยจัด
อะไร โอ้ไม่ เฮ้ยเหมือนจีนี่เลย
ได้แล้วได้ของแล้ว
ดูเหมือนจีนี่เลย
จีนี่แล้วจีนี่แล้ว
เฮ้ยตุ๊กตาจีนี่
ไอ้ไหนของผมมีไหมคิดตังค์ออกมา10,000
เฮ้ยสมุไรว่ะ
เฮ้ย
ใช่
ของจริงสมุไรของจริงเหรอ
โอ้ยกลัว
เดี๋ยวส่งให้ได้นะคิดค่าส่งแค่100 เดียวนะเพราะหนักรวมกล่องเกือบ2 กิโล
อันนี้เป็นเหล็กสปริงหนา 8 มิลนะฮะ0260 คันจิทองเหลืองหมดหางปลากระเบนนะฮะข้างในกรอบไม้โอ๊กนะดูได้โซนด้านหน้าเยอะเลยนะมีลายให้เลือก
1,700 ข้างหน้าก็มีว่ะ
1,500ก็มี
ดูข้างหน้าไปดูข้างหน้าเอานี้ดีกว่า
วาสนาเราได้แค่นี้แหละ
เอาแค่นี้ไปเล่นแล้ว
อุ้ยมันดาบโซโล
เฮ้ยคุณกัดได้ไหมล่ะมันหนักอยู่นะ
ไม่ได้หรอกฟันเราไม่ได้ขนาดนั้น
นี่จะมีแพ็กเก็บกล่องให้เลยนะฮะก็จะแถมกล่องให้ด้วย
ถ้าเป็นคนเล่นดาบนี่น่าจะชอบเนาะ
ถ้าคนชอบดาบเนาะ
อันนี้ของจริงเลยใช่ไหม
ของจริงเลยฮะของจริง
โอ้ โอ้ยน่าสนใจนะแบบดาบขาวอะที่บ้าน
อะไรกันโจรเผื่อโจรวิ่งเข้ามากูจะชาร์จด้วยดาบคาตานางี้
เออ
เล่มหนึ่ง
เอาเล่มหนึ่งเอาเล่มหนึ่ง
เล่มนี้เลยเนาะ
เล่มนี้เลย
เดี๋ยวนะมันมีราคาที่ต่ำลงกว่านี้อยู่นะหรือว่าพี่ต้องการ
เอานี้แหละนี่สีขาวของแท้ของดี เรียบร้อยเด็กดื้อต้องโดน
ไม่ได้อยู่นะ
ก็เท่อะ
แต่จะอย่าไปชักเล่นเดี๋ยว
อันนี้จะมีพี่จะแถมน้ำมันให้นะครับกันสนิมให้เวลาเราไปใช้งานแล้วรับคมเงี้ยมันก็จะเกิดสนิมเพราะฉะนั้นต้องเคลือบไว้ก่อน
โอเค เมื่อกี้ได้แล้วโอเคเรียบร้อยปะของครบครับของครับครับผมครับเฮ้ยได้เวลาลองดาบ <laughs> ได้เวลาลองดาบพี่เอาดิเอาแล้วทุกคนตอนนี้เราก็เที่ยวญี่ปุ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับได้ซื้อของฝากดาบคาตานะมีขนมนั่นขนมนี่เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมารีวิวกันนะครับว่าขนมญี่ปุ่นมันรสชาติเป็นไงและหน้าตาเป็นไงแล้วก็รีวิวเจ้าคาตานะสีขาวนี่นะครับผมเฮ้ยแล้วก็มีปลาด้วยนะครับผมปลายักษ์นะแล้วเราจะเอาไว้ไหน
เดี๋ยวผมไปก่อนเองก็ได้
โอเคได้เลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะสำหรับคลิปหน้าเจอกันครับผมนะครับ
บ๊ายบาย